โต๊ะเก่าเอามาทำใหม่เพื่อนมาทาสีใหม่ อายุน่าจะประมาณเกือบ แบบเหมือนของเก่านะเพื่อนเป็นประมาณ50ปีขึ้นไปอ่ะเพื่อนเนี่ย ก็เลยเอา ตอนแรกก็เป็นหนังนะหนังเรามาลอกหนังออกหนังเทียมแล้วก็มาพ่นเป็นสีดำแล้วก็สีทองแปะตรงกลาง ราคา ประมาณ800กว่าบาทเพื่อน เอา ไว้สำหรับ ตั้งเนาะตั้ง ตรงข้างๆแล้วก็เหมือนกับลงน้ำชาเนาะแก้วน้ำชาแก้วกาแฟเราอะนะ งานสวยมากเลยนะงานสมัยก่อน ช่วงนี้สีดำกับสีทองมาแรงเพื่อน นะ24 พาวประมาณ800กว่าบาท